ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผม Phone Mela วันนี้ผมมาจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสัมผัสกับเสน่ห์ของมือถือในตำนานที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่อีกครั้งกับ Nokia 8000 4G 2025 ที่หลายคนรอคอยบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่มือถือธรรมดา แต่เป็นการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกในยุคเก่า กับความล้ำสมัยในยุคใหม่ได้อย่างลงตัว เมื่อแรกเห็น Nokia 8000 4G 2025 สิ่งที่ทำให้สะดุดตาทันทีคือดีไซน์หรูหรา ที่ยังคงความโค้งมนและสวยงามเหมือนในตำนาน แต่เพิ่มความบางและน้ำหนักเบาให้ใช้งานได้สบายขึ้น วัสดุที่ใช้เป็นแบบพรีเมียมพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้น 3.2 นิ้ว QVGA ที่ให้ภาพคมชัดสบายตาแม้จะไม่ใช่สมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบ แต่ก็ถือว่าล้ำกว่าฟีเจอร์โฟนทั่วไปมาก สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือการรองรับเครือข่าย 4G LTE ที่ทำให้การใช้งานอินเทอร์เน็ต ลื่นไหลไม่ต่างจากสมาร์ทโฟนเลย คุณสามารถดู YouTube ฟังเพลงผ่าน Spotify หรือแม้แต่เล่น Facebook ได้อย่างไม่ติดขัดพร้อมทั้งยังมาพร้อม KaiOS เวอร์ชันใหม่ที่รองรับแอปยอดนิยมครบครัน ถือเป็นการยกระดับฟีเจอร์โฟนให้ก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัลได้เต็มตัว สำหรับกล้อง Nokia 8000 4G 2025 ถึงแม้จะไม่ได้เทพเท่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหญ่ แต่ก็มีความพิเศษในแบบฉบับของมัน มีกล้องหลัง 5 ล้านพิกเซลพร้อมแฟลชเลดที่ถ่ายภาพได้คมชัดพอตัวและกล้องหน้าสำหรับวิดีโอคอลที่ชัดเจนเพียงพอ การที่มือถือฟีเจอร์โฟนสามารถทำวิดีโอคอลผ่าน 4G ได้ถือว่าเป็นความสะดวกสบายที่หลายคนต้องการในปัจจุบัน อีกจุดเด่นที่ทำให้ Nokia 8000 4G 2025 น่าหลงใหลคือเรื่องของแบตเตอรี่ ที่อึดสมกับชื่อโนเกียใช้งานทั่วไปอยู่ได้สบายๆ 4-5 วันต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ถ้าแค่ใช้โทรหรือส่งข้อความอาจอยู่ได้ยาวกว่านั้น การที่ไม่ต้องชาร์จบ่อยๆ ถือเป็นเสน่ห์ที่สมาร์ทโฟนหลายรุ่นทำไม่ได้ ในส่วนของเสียงก็ต้องบอกว่าโนเกียยังคงคุณภาพเสียงการโทรที่ชัดเจน ไร้สัญญาณรบกวนเสียงลำโพงดังฟังชัดและยังคงมีวิทยุ FM ให้ฟังโดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต เหมาะมากสำหรับผู้ที่ชอบความเรียบง่าย แต่ก็ยังอยากได้ความบันเทิงครบเครื่อง เรื่องราคา Nokia 8000 4G 2025 วางจำหน่ายในราคาที่จับต้องได้ง่ายมาก เมื่อเทียบกับความคลาสสิกดีไซน์และฟีเจอร์ที่ครบครันจึงเหมาะทั้งสำหรับคนที่ชื่นชอบมือถือปุ่มกด คนที่อยากได้มือถือสำรอง หรือแม้แต่ผู้สูงอายุที่อยากได้มือถือใช้งานง่ายแต่ทันสมัย สิ่งที่โนเกียทำได้ดีในรุ่นนี้คือการดึงเสน่ห์ความทรงจำในอดีตกลับมา พร้อมกับเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแบบไม่ทำให้รู้สึกว่าล้าสมัย มันไม่ใช่แค่การใช้มือถือแต่เป็นการพกพาตำนานติดตัวและในขณะเดียวกันก็ใช้งานได้จริงในยุคดิจิทัล สรุปแล้ว Nokia 8000 4G 2025 เป็นมือถือที่ผสมผสานความหรูหรา ความคลาสสิกและความล้ำสมัยไว้ในเครื่องเดียว เหมาะสำหรับคนที่อยากสัมผัสความทรงจำแบบยุค 2000 แต่ก็ยังอยากได้เทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวัน บอกเลยว่าถ้าใครเคยรักโนเกียรุ่นเก่ารุ่นนี้จะทำให้คุณหลงรักอีกครั้งแน่นอน